เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางสาววารีแป้นสดใส อายุ สี่สิบ ปี และนางบัวทิพย์หอมกมล อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงกะทิสดแม่ใหญ่ บนถนนนครอินทร์ ตำบลบางไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ว่าได้ถูกคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น ขับรถจักรยานยนต์ก่อเหตุกระชากกระเป๋าสะพายแล้วหลบหนีไป นางสาววารีกล่าวว่าคนร้ายขับรถจักรยานยนต์เข้ามาคิดว่าจะมาซื้อมะม่วงซึ่งปกติตนเองจะวางกระเป๋าไว้หลังร้าน แต่วันดังกล่าวตนรู้สึกเวียนหัว จะหยิบยาดมในกระเป๋า จึงได้นำกระเป๋าออกมาวาง ก่อนที่จะถูกคนร้ายกระชากกระเป๋าแล้วหลบหนีไป ส่วนนางบัวทิพย์กล่าวว่ารถจักรยานยนต์คนร้าย ขับเข้ามาเหมือนลูกค้าปกติ ซึ่งในกระเป๋ามีเงินอยู่จำนวน สองพันห้าร้อย บาท โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องและเอกสาร และอยากให้เจ้าหน้าที่จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว
บอกเลยว่าขายขายมะม่วง
ยืนปอกมะม่วงอยู่แล้วมันก็ขับรถมา ขับรถมาสองคนแล้วเรานึกว่าคันเร่งมันค้าง ยายก็โดนเขาไม่ได้บอกอะไร
พอเดินไปไปถามยายว่าไงครับ
ยายบอกมันเอากระเป๋าไปแล้ว ก็เลยไม่ทันแล้วกระตามไม่ทัน
ยายนั่งอยู่นี่ประจำ
ประจำ
แล้วในมันเป็นตะกร้าหรือมันเป็นอะไรครับ
เป็นกระเป๋าครับ
กระเป๋าในนั้นมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ
สองพันห้าครับ
แล้วมีอะไรอีก
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วใบบัตรบัตรประชาชนบัตรเอกสารหลายอย่าง
เขารถเขาโฉบเข้ามานี่คิดว่าเป็นลูกค้ามาซื้อมะม่วง แล้วไอ้ปกติกระเป๋าก็อยู่ข้างหลังหลานแล้วก็ขอเข้ามาระเวียนหัวเอายาดมเนี่ยยาดมอยู่ที่กระเป๋า เรากำลังยืนดมดมอยู่มันมาถึงก็คว้ากระชาก ป้าเห็นก็หันกลับไปก็กระชากแขนมันแต่ดึงมันไม่อยู่ เออแล้วมันก็ไป
ว่ากี่คน
สองคน
มาสองคนแต่งตัวยังไงครับยาย
ก็แต่งตัวเท่าเท่าที่หลานพอจะจำได้มั่งป้าจำได้มั่งอ่ะ
ช็อกตกใจหนูก็
ซอฟเลย
แล้วตกใจ
ตกใจ
กำลังเวียนหัวอยู่หายเลย
สองทุ่มห้านาทีค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นฝนกำลังจะตก ลูกค้ามันเลยไม่มี รถมันเลยว่าง แต่มอเตอร์ไซคันนี้เขาเข้ามาประชันชิดเหมือนลูกค้าปกติ แล้วตอนนี้ก็คิดว่าเป็นลูกค้า ย่าเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไร เขากำลังจะเที่ยวตัวลงเพื่อจะรับออเดอร์ลูกค้า แต่กลับกลายไม่ใช่ เขาก็หยิบกระเป๋าไปเลย กระชากกระเป๋าแบบจะบิด มอเตอร์ไซค์บิดออกอะค่ะ รบกวนฝากด้วยนะคะ เหตุการณ์หนูเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกก็ ติดตามไม่ได้ ครั้งที่สองนี่หนูอยากให้ติดตามได้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแย่มากแล้ว มันเจอกับตัวยิ่งใกล้ตัวเป็นภัยใกล้ตัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งดูแต่แต่ก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้ดูข่าวอ่ะ คิดว่า มันไม่น่าจะเกิดกับเราหรอก มันคงไกลกับไกลตัวเรา แต่แต่ตอนนี้มันคือใกล้ตัวเรามากเลยนะ นับวันนับวันมันยิ่งใกล้ตัวประชิดตัวแบบ มันจะเข้าไปในชีวิตเราแล้วอะคือแบบมันทำอะไรแล้วกลัวไปหมดเลย